สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูเลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับ ในรูปแบบ ที่เกี่ยวกับอาชีพการงานการเงินการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ในช่วงแต่ละวัยด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างดวงตัวอย่างที่นำมาเสนอเนี่ยเกิดวันจันทร์นะครับวันจันทร์เกิดในช่วงเดือนเจ็ดไทยนะครับ แล้วก็ปีฉลูนะครับเลขสองเนี่ยปีฉลูสองเป็นได้ทั้งปีฉลูแล้วก็ปีวอกนะครับแต่ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นปีฉลูนะครับปีฉลูนะ อย่างตัวดูตำแหน่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินสร้างรายได้นะมันจะมีตัวที่มันเป็นหลักสำคัญอยู่ก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้เลขหนึ่งนี่ตัวนี้เงินรายได้ประจำกระดุมพระตัวนี้นะ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวเลขสี่ธนังก็คือตัวนี้ที่จะเป็นตัวหาเงินสร้างรายได้เลขสี่อยู่ในตำแหน่งที่สวยนะครับในตำแหน่ง ฐานสามฐานข้างบนถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี อีกตัวหนึ่งที่เป็นเงินเป็นทองใน สิ่งที่อยากจะทำก็คือดาวเสาร์ ตัวนี้มันบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากอยากจะมีอะไรอยากจะมีกิจการงานเป็นของตัวเองเนี่ยตัวนี้นะมันบอกแกเมื่อมันเป็นดาวเสาร์มันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วหรอก มันจะต้องเกิดขึ้นหลังๆนะครับแต่ตัวที่มันจะเข้ามาทำงานส่งผลก่อนอื่นเนี่ยมันคือดาวอาทิตย์นะ ดาวอาทิตย์ตัวนี้นะครับมันพูดถึงเรื่องอะไรรายได้ประจำที่จะเกี่ยวข้องนี้ อาทิตย์มันคือความมีเกียรติความมีชื่อเสียงหน้าตาความน่าเชื่อถือ นะครับเมื่อโยงทาสาเนี่ยฐานที่สามเนี่ย เป็นความเหนื่อยงานที่ทำเพื่อคนอื่นบริการคนอื่นงานรับจ้างรับเงินเดือนอย่างเงี้ยนะเนี่ย มัชฌิมาก็คือมันจะอยู่ในช่วงหนึ่ง หมายถึงว่าตัวเลขหนึ่งเนี่ยจะเข้าทำงาน ในลักษณะการสร้างฐานะรายได้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งอาจจะห้าปีสิบปีได้นะครับ หรือสามปีห้าปีได้หมดนะเพราะว่าอะไรเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูแล้วมันมาโยงฐานข้างล่างเนี่ยเป็นมหาโจร คือปุบปับชั่วครั้งชั่วคราวไม่กินระยะเวลายาวนานแต่งานที่ทำเนี่ยมันมีคำว่าความน่าเชื่อถือ นะความน่าเชื่อถือ สิ่งที่ทำให้คน เชื่อถือนั่นแหละ และมันคือระเบียบสิ่งที่ทำมีกฎมีระเบียบมีความระมัดระวังจะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงหนึ่งงานรับจ้างรับเงินเดือนตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ ดวงอย่างที่บอกว่าตัวเลขมันซ้ำมันสามารถเป็นได้หลายรูปแบบหากทำงานประจำสมมตินะสมมติว่าหากทำงานประจำ มันก็คืองานที่คุณต้องบริการผู้ที่ ไปใช้บริการนั่นแหละ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็คือตัวนี้เลยเนี่ยเนี่ยงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาความน่าเชื่อถือเนี่ยเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ยเมื่อเป็นฐานกำลังอังคารคู่ศัตรูของดาวอาทิตย์หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณจะต้องทำงานในลักษณะความใส่ใจ ในรายละเอียดต้องอดทน นะครับเพราะมีมหาโจรนี่คือกฎคือระเบียบทำอะไรตามระบบระเบียบแผนการนะนะ เมื่อเป็นคู่ศัตรูก็หมายความว่าต้องใส่ใจกับผู้ที่มาใช้บริการ ไม่เช่นนั้นมันจะเกิดกลายเป็นความหมายตามตัวเลขคู่ศัตรู ไม่ชอบขี้หน้ากัน นะบริการไม่ดีมันก็จะมีคำนินทาลับหลัง นะครับอันนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นเห็นอยู่แล้ว ว่าเมื่อไปใช้บริการ ที่ใดที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการของรัฐเนี่ยนะ ถ้าผู้ให้บริการทำหน้าบูดหน้าบึ้งนั่นแหละนั่นแหละไอ้ตัวนี้มันจะเกิดเป็นความขุ่นหมองขุ่นเคือง ไม่ถูกกัน เกิดมีปากมีเสียงในที่ทำงานได้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจึงหมายว่าสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยความเหน็ดเหนื่อยเพื่อคนอื่นที่ตัวเองต้องอดทนพยายาม นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเป็นคู่ศัตรูกันมาได้ทันทีเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติเป็นงานประจำนะถ้าเกิดว่าเป็นงานอิสระส่วนตัวมันก็คือรับจ้างเหมือนเดิม นะตัวนี้ก็คือยังเป็นเงินเป็นงานที่ได้มาจากการรับจ้างเหมือนเดิม นะครับจะทำอะไรก็อยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอะไรเพราะโยงมหาโจรเนี่ยชั่วครั้งชั่วคราวสามปีห้าปีได้ นะครับขายประกันได้เนี่ยขายประกันก็ทำได้เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องความน่าเชื่อถือ นะเป็น ทำทัวร์ต่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนี่ก็คืออาจจะเป็นทัวร์ก็ได้นะเป็นไกด์ก็ได้เนี่ยก็จะได้ทำเนี่ยครับก็คืออยู่ในช่วงนี้นะมหาโจรเนี่ยนะ เพราะมันเป็นงานที่ว่าทำแบบชั่วครั้งชั่วคราว มีลูกค้ามาก็ได้บริการถ้าไม่มีก็มันก็หยุดชะงักไปเนี่ย มันแล้วแต่สภาวะของเศรษฐกิจตัวนี้นะ มันเลยโยงมหาโจรนะครับ เป็นการขายแล้วได้ไหมก็ได้เหมือนกันการขายมันก็ต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าไงนี่คือดาวอาทิตย์ ความมีเกียรติความน่าเชื่อถือเป็นหน้าเป็นตาเนี่ยคือดาวอาทิตย์ทำงานการค้าขายเป็นคู่ศัตรูก็ต้องใส่ใจกับลูกค้ามากๆคุณจึงจะได้เงินเขานี่แหละก็คือนี่คือความหมายของคู่ศัตรูไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าทำไปแล้วมันจะเกิดเป็นคู่ศัตรูสร้างขึ้นมานะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ เข้าใจเอาไปใช้มันได้ถูกหรือไม่
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
มันก็หมายความว่าคุณจะต้องใส่ใจกับลูกค้าใส่ใจผู้ที่มาให้ขอความบริการที่มาซื้อสินค้าด้วยนั่นแหละหากเป็นลักษณะการขายตัวนี้มันเป็นขายออนไลน์เลยนะตัวนี้นะ หนึ่งฐานแปดเนี่ยถ้าเป็นขายเนี่ยพอมันโยมหาสุภาเนี่ย สินค้าตัวนี้อาจจะนำเข้าส่งออกได้หมดนะครับลูกค้าทั้งในและต่างประเทศได้เนี่ย นะครับมันก็จะได้ทำอยู่นะครับก็ตัวนี้ อยู่ทำไปอยู่ช่วงหนึ่ง ทำไปอยู่ช่วงหนึ่งมันก็จะมีตัวใหม่เข้ามาก็คือตัวนี้ตัวเลขสี่เนี่ย นะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ สี่คืออะไรตัวนี้ ก็ค้าขายอีกนะอาจจะมีอะไรเข้ามาเพิ่มก็มาขายอีกเนี่ยถ้าเป็นอิสระนะ จากขายตัวหนึ่งก็เพิ่มมาอีก ขายเพิ่มมาอีกอย่างนี้เป็นขายอาหารการกินโดยที่นี้นะ เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะพุทธนี่คือปากคือท้องคืออาหารการกินคือน้ำน้ำในทะเลนะครับ น้ำที่มี คลื่นมีคลื่นมีเสียงกระทบฝั่งซูซ่าซูซ่าอยู่ทุกวันเนี่ย มันก็คือคำพูดสิ่งที่ต้องทำอาชีพต้องพูดด้วยเนี่ยเสียงกระทบฝั่งก็คือคำพูด นะก็คือดาวพุธเนี่ยปุตตะเล็กๆน้อยๆ ถ้าเปิดร้านทำอาหารก็คือร้านเล็กๆอ่าถ้าเปิดร้านขายเสื้อเป็นร้านเล็กๆที่ต้องไปเช่าที่เช่าทางเขาทำอย่างนี้นะครับ แต่ทำงานประจำลาออกก็มาทำร้านอาหารเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยตัวนี้เลยดาวพุธตัวนี้นะ ทำไมเจตนารมณ์ของตัวนี้อยากอยากจะมาทำมันมันวิ่งเข้ามาหาตัวนี้ก่อน คำตอบที่แรกๆก็คือดาวเสาร์เนี่ยที่บอกว่าตนุ ทาสีนี่ ฐานสิบเก้านี่ฐานในการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมล่ะดีพอประมาณนี่หมายถึงว่าชีวิตนี่จะได้ทำอะไรก็อยู่ในช่วงดีไปอยู่ในช่วงพอประมาณนึงพอถึงเวลามันก็จะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อยากมีกิจกรรมในของตัวเองนี่อารมณ์ตัวของดาวเสาร์ตัวนี้นี่มันก็จะได้ทำเมื่อดาวพุธเข้ามานะเมื่อดาวพุธเข้ามาเสวยอายุสมมติตัวนี้ดาวจันทร์กินเวลาอายุสิบห้าปี สิบห้าแล้วก็บวกเข้าอีกแปดตัวนี้นะ พอหลังยี่สิบสามปีก็อยากจะเปลี่ยนอาชีพใหม่อีกตัวนี้นี่เพราะดาวพุธเข้ามาทำงานเนี่ยนะเนี่ยเพราะดาวพุธมันเป็นสมผลกับดาวเสาร์นะครับพุธสมผลกับดาวเสาร์เนี่ยมันเลยก็เกิดอยากจะมีอาชีพอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองมากขึ้นเนี่ยเนี่ยก็คือจะได้ทำนะก็จะได้ทำนะเพราะจะเรียกว่าฐานที่มันเกี่ยวข้องกันมันเป็นฐานดาวเสาร์ นะฐานดาวเสาร์ทั้งนั้น คือมันช้ามันมีความเหนื่อยมันมีความเครียดมันมีความกดดันนะ มันหนีไม่ออกมันหนีไม่พ้นก็ จะทำอะไรมันวิ่งหาตัวเองหมดไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความรับผิดชอบในงาน มีลูกน้องมีลูกจ้างมีบริวารมันก็ต้องกำชับกำชาแบบใกล้ชิดในลักษณะแบบนี้เนี่ย เพราะอะไรเพราะเจ้าตัว มีความคิดกังวลคิดมากกลัวงานออกมาไม่ดีมันก็เลยต้องกำกับดูแลอยู่เสมอ มันก็เลยกลายเป็นความเครียดความเหนื่อยไปในตัวนะครับ แต่ว่าเมื่อช่วงดาวพุธเข้ามาเสวยอายุเข้ามาทำงานนะครับมันก็จะทำได้หลากหลายมากขึ้น เพราะอย่าลืมว่า ฐานตัวเลขของดาวพุธมันโยงเข้าหาดาวเสาร์หมดเนี่ย มันโยงเข้าหาดาวเสาร์หมดนะ มาตัวนี้มันหาตัวนี้มันก็ไปหาตัวใดอีกมันก็ไปหาตัวเลขหนึ่งเหมือนเดิมมันก็จะวนเวียนไปวนเวียนมา
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ตัวที่มันจะเข้ามาส่งผลก่อนก็คือตัวที่มันเป็นธาตุไฟนี่แหละธาตุไฟหรือไม่ก็ธาตุลมเนี่ย แต่ตัวนี้ตัวธาตุลมมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้มีเงิน แต่ดาวอาทิตย์เป็นตำแหน่งที่มีเงินมีรายได้ประจำเนี่ย ตัวนี้จึงจะเข้าทำงานก่อนนะ อันนี้คือเป็นในลักษณะของช่วงแต่ละช่วงแต่ละวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ นั่นเป็นลักษณะของวัยกว้างๆนะครับวัยกว้างๆถ้าเป็นวัย ปีทีนี้ปีจรปีปัจจุบันเนี่ยปีปัจจุบันเนี่ยนะ ให้สมมติว่าเป็นอายุย่าง ห้าสิบ นะเป็นอายุย่างห้าสิบ หรือผู้ที่เกิดในลักษณะเนื้อดวงแบบเดียวกันเนี่ยนะ ในช่วงอายุย่างห้าสิบกับช่วงอายุยี่สิบเก้านะจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับยี่สิบเก้า สามสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นช่วงที่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในทางที่ ดีและก็สิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำมาในอดีตนะครับ ทำมาในปัจจุบันพอพอเข้าอายุห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนั่นแหละนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงล้มเลิกหยุดชะงัก ไม่อยากทำแล้วถ้าถ้าอายุห้าสิบนี่ก็คือสมมติว่าทำมาหากินมาดีๆนี่ ก็อยากจะหยุดอยากจะเลิก เบื่อแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วประมาณนี้นะ ถ้าเป็นอายุยี่สิบเก้า มันก็จะเปลี่ยนไปหาอาชีพไหมทีนี้นี่เออก็จะเปลี่ยนในลักษณะอยากจะทำอาชีพใหม่เพิ่มเข้ามามันจะเป็นคนละอารมณ์กัน ช่วงวัยและอายุมันต่างกันความคิดมันก็ย่อมเปลี่ยนไปตามวัยอายุเช่นกันนะครับ ถ้าห้าสิบก็คืออยากอยู่เงียบๆแล้วอยากใช้ชีวิตแบบไม่เหนื่อยมากแล้วอยากจะมีคู่มีแฟนแล้วคบกันมานานแล้วไม่ได้แต่งจะตกลงปรงใจก็คือปีนี้ ปีอายุย่างห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอะไร เพราะปีนี้มันจะเป็นปีเถาะอืมนี่คือเอาตัวนักษัตรเข้ามาประยุกต์นะครับ ปีเถาะกับปีฉลู อันนี้เป็นดินฉลูนี่เป็นธาตุดิน เถาะเป็นธาตุไม้นะครับ ไม้ มันทำลายดิน ก็หมายถึงว่าคู่นั่นแหละ จะเข้ามาจะมาทำลาย ทลายความแข็งแรงแข็งแกร่งในตัวเองให้มันอ่อนยุบ ลงไป หรือว่าจะมีเกณฑ์ได้ความรักใหม่ๆเข้ามานะครับ หรือความรักที่คบกันมานานก็ได้เพราะเป็นฐานสิบเนี่ยฐานสิบ คบกันมานานสี่ปีห้าปีแล้วไม่ลงเอยสักทีเนี่ยมันก็จะมาลงเอยในช่วงห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนี้นะครับ เหมือนกันคนอายุยี่สิบเก้าก็เหมือนกันก็จะมาลงเอยในช่วง วัยนี้เหมือนกันนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยจะเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงลงเอย ได้คู่ได้แฟนเข้ามานะ เพราะไม้มันคือ คู่ของดินนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาไปทำลายดินก็คือสามารถยึดครองดินได้ก็เหมือนความรักนั่นแหละไปยึดครองหัวใจของอีกคนหนึ่งอีกฝ่ายได้มันก็คือคู่นั่นเองนะครับ จึงบอกว่าเมื่ออายุจรเข้ามาในช่วง ยี่สิบเก้า สามสิบ หรือห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเนี่ย คือมันเป็นปีเถาะละปีเถาะเนื่องจากปีเถาะกับปีฉลูก็ไม่ได้เป็นปีที่เป็นปีศัตรูอะไรต่อกันนะครับเมื่อมันอยู่ในตำแหน่งตัวเลขที่ดีก็คือเลขสี่เนี่ยก็ย่อมจะเข้ามาในลักษณะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในทางที่ดีได้นะครับคนหนึ่งอาจจะเปลี่ยนงานคนหนึ่งอาจจะโสดแล้วจะมีคู่ได้ประมาณนี้นะครับที่มีรหัสเดียวกันนี้จะโชคดีเหมือนกันอยู่นะครับ จะมีความรักนั่นแหละจะได้ลงเอยกับความรักนะครับ อย่าลืมว่าปุตตานมันคือความรัก รักใหม่ๆรักที่คบมานานแล้วตัดสินใจจะริเริ่มกันใหม่ก็ได้ถ้ามีการเลิกลาหย่าร้างขึ้นมาก็คือจะได้คู่ใหม่นั่นเองนะครับจะได้คู่ใหม่แต่คู่ใหม่ตัวนี้ก็คือ ใหม่ของเราแต่เก่ามาจากที่อื่นอืมใหม่ของเราแต่เก่ามาจากที่อื่นนั่นแหละนะ เพราะฐานสิบไงฐานสิบเก่าแก่อายุเยอะอายุมาก ของมีชำรุดเนี่ยประมาณนั้นนะครับ เลยตีเป็นว่า ใหม่ของเราแต่เก่ามาจากที่อื่น ถ้าอายุมากขึ้นไปอีกก็จะอยู่กับลูกกับหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดไปเนี่ยนะคงไม่ใช่ความรักแล้วล่ะนะเป็นรักลูกรักบริวารรักหลานรักเหลนไปอย่างนั้นนะครับ นี่คือในช่วงปีจรนะครับเป็นปีจรและก็ช่วงวัยต่างๆที่ไล่ให้มาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นแต่ละวัยแต่ละช่วงนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยเมื่อปีเถาะเข้ามากระทบเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแน่ๆไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ ครับก็เอาประมาณนี้นะครับสำหรับเลขเจ็ดตัวนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาด้วยดีตลอดหากเห็นว่าคลิปนี้มันดีมีประโยชน์ก็กด ซับสไครบ์ กดแชร์กันไปได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ